สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในวันหน้าทารัตนะคะมาดูกันว่าคลิปนี้ค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารส่งสารพัฒนาพันธไพ่ถึงคุณอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยก่อนอื่นขออนุญาตอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สมเด็จพ่อองค์ปฐมเป็นประธาน คุณพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพระโพธิสัตว์เจ้า คุณครูบาอาจารย์เบื้องบนสูงสุด และสืบๆต่อกันมา คุณท่านปู่ ท่านย่า ท่านพ่อ ท่านแม่ทุกๆพระองค์ คุณเทพเจ้า เทพเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาคุณที่มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้ ที่ปกปักรักษานะ ขอท่านเมตตากรุณาครอบกาย ครอบจิต ครอบวาจา ครอบสติปัญญา ครอบดวงตาของลูก ขอคำทำนายของลูกตรงตามความเป็นจริงทุกประการ ขอคำทำนายของลูกเป็นประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษยชาติ นับตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ทุสาธุสาธุ พุทธังเมคณิจิตังมะอะอุธัมมังเมคณิจิตังอุอะมะ สังฆังเมคณิจิตังอะมะอุ สาธุ สาธุ สาธุกราบขอคุณเสด็จพ่อเสด็จแม่ท่านปู่ท่านย่าทุกๆพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวขอดูปรับกล้องนิดหนึ่งได้ไหมประมาณนี้เออได้ประมาณนี้นะคะมาเช็คซินะคะโอเค ใช้ไพ่ทาโร่นะคะ Wisdom Angels Tarot นะคะโอเค ready one two oh sorry forgive me two three นะคะออกมาเรียบร้อยแล้ว three card นะคะขอเรียงไพ่นิดนึง โอเค อ่ะอุ๊บหลวงพ่อหล่นอ่ะไปนี่เลย โอเคจึ๊บไล่ยาวเลยดีกว่านะคะ ดูสินะคะ โอเค and we leave one card for ข้างล่างเป็น oracle card นะคะ เราจะได้รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง โอเค ประมาณนี้นะคะอ่ะพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ready one two ว้าว <laughs> 10ไม้เท้าค่ะคุณ the แบกนิดนะคะ the แบกนิดนะแต่ว่ามาตอนต้นแต่ก็ใช้ได้นะคะ มาตอนต้นนะคะบททดสอบแน่นอนวันนี้เจอนะคะ ก็จะอาจจะเจอปัญหาหนักนิดนะ เพราะว่า10ไม้เท้ามาอันแรกเลยนะคะ โอเค work too hard and too many hours the need to balance in life let other help you health problem doing too stress นะใบแรกออกมาเนี่ยงานหนักนะคะวันนี้อาจจะเจอบททดสอบเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพด้วยนะคะบางท่าน งานหนักเนี่ยทำให้เรามีความตึงเครียดนะ แล้วก็หรือว่าคิดหนักก็ได้นะว่าเราเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเจอมาแล้วหรือกำลังจะเจอในวันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ท่านบอกว่า need for being the balance in life นะก็เราต้องปรับอารมณ์ของเราให้สมดุลนะอันนี้ต้องบอกไปเลยนะคะ อันดับแรกเลยเจอหนักแน่วันนี้นะคะ10ไม้เท้าออกมาเลยนะบางท่านก็เจอมาแล้วแล้วกำลังคิดมากนะคะ อย่าหักโหมเกินไป อย่าให้มันทำร้ายร่างกายเรานะ เพราะว่าความคิดเนี่ยนะคะถ้าคิดที่เป็นไปในทางที่ผิดๆเนี่ย มันทำร้ายร่างกายเราโดยทำลายเราทำลายวันดีๆของเราทั้งวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น10ไม้เท้ามาก็ต้องเจอแหละค่ะคุณนะ เจอก็ต้องเจอ ต้องคิดอย่างนี้ เจอก็ต้องเจอนะคะเราสามารถที่จะผ่านได้แน่นอน เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ โอเค another one โอ้โห คุณนะ10ไม้เท้าแล้วก็5ดาบออกมาด้วยนะคะ10ไม้เท้า5ดาบคืออะไรนะคะ โอ้โหคุณ นะก็ไม่อยากจะบอกนะ จริงๆแล้วพลังงานในคนที่มาชมคลิปนะ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วนะก็เชื่อมั่นว่าพลังงานของคุณน่าจะเป็นคนที่รักษาศีลอย่าง ตั้งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจการรักษาศีลแล้วนะ แต่มันก็ยังมี ต้องขอพูดว่ามันจะอาจจะมีส่วนน้อยก็ได้นะ ที่คุณเจอ บททดสอบหนัก ไพ่5ดาบเนี่ยสังเกตเห็นภาพของไพ่ไปเนี่ยสำหรับเนี่ยเขาจะเป็นการเล่นการพนัน <coughs> มันอาจจะเป็นการที่คุณพยายามที่จะรักษาศีลก็ได้หนึ่งนะคะพยายามที่จะเฮ้ยเราจะทำไงดีเมื่อเรายึดติดเราติดกับการพนันเนี่ยเราอยากจะรักษาศีลยังไงดีนะคะฟังคุณน้ามาหลายคลิปแล้วตามมาหลายคลิปแล้วนะก็ยังมีอยู่บ้างที่มันยังไม่เรายังไม่ได้ตัดโดยตรงนะคะตัดยังไม่ละเอียด อันนี้ก็ศีล5แน่นอนนะบางท่านก็โดยตรงเลยนะคะ ศีลข้อที่เป็นเล่นการพนันก็คือศีลข้อ5ข้อ5เนี่ยคือสุราเมรยะนะคะหรือว่าแล้วด้วยสุราเมรยะนะคะแล้วสุราเมรัยยาเสพติดนะการพนันนับด้วยเลยนะที่ทำให้เราเนี่ย สูญเสียนะคะโดยที่ไม่มีสติ <coughs> ใครที่โดนผีการพนันเข้าสิงก็มีนะคุณ เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่เราไปเล่นการพนันเนี่ยนะคะ เขาเห็นว่า เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่ ท่าน จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นน่ะที่เขาชอบเล่นการพนันน่ะ เขายังจะพยายามที่จะปั่นเราให้เราเล่นการพนันแล้วยึดติดอยู่ด้วยนะคะก็ต้องระวังนิดนะคะระวังแล้วก็พยายามที่จะ ถ้าเราเจอปัญหาของการที่เรายึดติดกับสิ่งที่มันทำให้เราสูญเสียเนี่ยนะคะพยายาม ตัดใจนะแล้วบอกว่าพยายามตัดใจตัดยังไงนะบอกได้เลยว่าบททดสอบของคุณนะถ้าจะตัดกับการยึดติดตัดกับ ไม่ใช่การยึดติดตัดกับ เขาเรียกว่าอะไรอะbad habit คือ งานอดิเรกที่มันไม่ดี <laughs> นะงานอดิเรกที่มันไม่ดีเนี่ย หันกลับมาอยู่กับสมาธินะอยู่กับการภาวนานะคะมันจะค่อยๆช่วยเป็นมันจะค่อยๆช่วยคุณนะให้จิตคุณไม่ฟุ้งซ่านไม่จิตคุณจะค่อยๆละไปเรื่อยๆอันนี้คือการเริ่มต้นนะคะศีลก็เหมือนกันบางท่านไม่ต้องกังวลเรื่องศีลห้าข้อนะคะมากเกินไปให้เราอยู่กับ ถ้าเรายังไม่ครบยังไม่ละเอียดเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรามีเวลาของเราแต่ว่าให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะอยู่กับการ หนึ่งตั้งใจไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะรักษาศีล ตั้งใจไว้ก่อน แล้วก็อะไรที่มันจะผิดพลาดไป ในวันเนี้ยนะคะก็ถ้าเราไม่ตั้งใจไม่เป็นไรแต่ถ้าเราตั้งใจและคำว่าพูดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะอันนี้นิดนึงอันนี้ก็ไม่ได้นะคะก็พยายามแล้วกันว่าถ้าเราตั้งจิตให้มั่นก่อนเริ่มต้นขึ้นมาก็บอกว่าเราจะรักษาศีล ขอกราบไหว้พระเนี่ยขอลูกขอตั้งจิตวันนี้ลูกจะรักษาศีลห้านะคะก็บอกไม่ต้องบอกด้วย <laughs> ไม่ต้องบอกว่าบกพร่องไปก็ให้อภัยลูกด้วยนะเราจะรู้ด้วยตนเองว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะรักษานะคะอันนี้แหละคุณนะก็ไม่ต้องคิดมากอยู่กับการทำสมาธิแล้วก็จับภาพพระพุทธรูปนะคะหรือว่าอยู่กับการจับลมหายใจเนี่ยเดี๋ยวจิตเราก็จะค่อยๆเย็นลงไปเรื่อยแล้วสามารถที่จะ ค่อยๆลด งานอดิเรกที่มันไม่ดีไม่ดีไปได้นะคะโอเค another one โอ้โหอันนี้จะบอกว่าหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบโอเคหนึ่งดาบนี่คือความชัดเจนถ้าพูดถึงเรื่องการรักษาศีลนะถ้าคุณกุ้มกับการรักษาศีล5ข้อนะคุณ สำเร็จแน่ละคุณทำได้นะคะนี่หนึ่งดาบมาเลยอารมณ์ก็ประมาณเริ่มต้นนะเด็กเห็นไหมคุณเขาเป็นเด็กนะเอาเป็นภาพนี้เป็นภาพของ Ace of Swords เนี่ยคือภาพของชัยชนะภาพของความชัดเจนความเคลียร์นะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำได้อย่างแน่นอนเพราะคุณปักไว้แล้วคุณปักมงกุฎคุณไว้แล้วนะอันนี้มันคือถ้าคุณตั้งปณิธานอย่างไรก็แล้วแต่คุณทำได้ไม่ต้องกังวลนะคุณนะให้มีความตั้งใจแล้วกันยังไงก็ผ่านได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังกุ้มและกำลังเครียดอยู่ตอนนี้ คุณกำลังคิดว่ามันจะไปได้ทางสองทาง 50-50 ยังไม่แน่ใจว่าจะไปยังไงดีสิ่งที่เรากุ้มอยู่สิ่งที่เราเจอปัญหาอยู่นะตอนนี้10ไม้เท้าที่เราแบกมานะคะ ที่เราแบกมาแล้วหรือว่ากำลังจะเจอวันนี้นะคะ 50-50 คุณยังไม่รู้จะเป็นยังไงมันเหมือนการเสี่ยงแต่บอกได้เลยว่าคุณจะเลือกถูก คุณจะทำได้นะคะ อันนี้หนึ่งดาบออกมานะคะ another one นะคะChariot คุณทำได้ถ้าคุณสู้ <laughs> อันนี้ชัดเจนมากคุณทำได้ถ้าคุณตั้งใจนะคะ10ไม้เท้า บททดสอบปัญหาหนักที่คุณจะต้องเจอวันนี้หรือว่าที่ผ่านมาแล้ว ยังไม่เห็นหนทางมัน 50-50 นะ บอกได้เลยว่าคุณทำได้แต่คุณต้องตั้งใจนะคุณต้องสู้นะอันนี้ชัยชนะนะคุณภาพของชัยชนะ ถ้าเป็นศีลถ้าคุณกลัวและกังวลเรื่องศีลห้าบอกได้เลยว่าแค่ความตั้งใจแล้วก็ will power เหมือนกัน คุณจะสามารถทำได้ อันนี้คือคุณตั้งจิตปุ๊บคุณได้แล้ว คุณตั้งจิตที่จะสร้างคุณงามความดีปุ๊บคุณได้แล้ว เรียบร้อยเลย ความดีคุณก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ตั้งใจพยายามเพียรพยายามที่ทำให้ดีที่สุดนี่คือบททดสอบของคุณเลยนะคะ ใครที่เจอบททดสอบวันนี้ บอกได้เลยว่า คุณชนะ คุณจะสำเร็จ คุณจะสู้กับบททดสอบนี้ได้ คุณจะสู้กับปัญหาที่คุณแบกรับภาระของคุณไว้ได้ นี่คือพลังงานวันนี้ของคุณนะฮะ สิ่งที่ มันเป็นของคุณมันจะเป็นของคุณ ดูมงกุฎอันนี้นะที่นะบอกทุกคลิปเลยว่าการที่เขาปักเอาไว้ถึงแม้ว่าเขายังเป็นเด็กนะ แต่เขามีความมั่นใจ เขาจะต้องเติบโตไปแน่นอนนะคะ ในทางโลกนะเขาจะเติบโตไปเพื่อที่จะไปเอาความสำเร็จของเขาให้ได้นี่นะคะ ถ้าเป็นทางธรรมเนี่ยบอกได้เลยว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่ ถ้าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรักษาศีลที่จะ แก้ปัญหา เอาเด็กเด็กคงไม่มีปัญหามากมายนะแต่เด็กๆนะฮะถ้าเป็นว่าเราอารมณ์พลังงานแล้วกันพลังงานของคนที่เป็นเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะสู้กับอุปสรรคขวากหนามได้ ถ้าเขามีจิตตั้งมั่นนะฮะอันนี้ทางธรรมเนี่ยทางธรรมคุณสามารถทำได้เลย เด็กอายุ7 ขวบเขาก็รักษาศีลครบแล้วคุณนะฮะประมาณนี้นะแต่ว่านี่คือพลังงานของคุณ สิ่งใดที่คุณเจอในวันนี้หรือที่ผ่านมาแล้วนะคุณยังไม่เห็นหนทาง คุณบอกนะบอกเลยว่าถ้ากล้าเสี่ยงที่จะเชื่อมั่น รอรับผลของความเคลียร์และกระจ่างได้เลย มาจากการที่คุณสู้อย่างไม่ถอยนะ Chariot คุณสู้แน่นอนเลยคุณแบบว่าก็ will power นะเป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ และก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเค มาดูซิว่า tea leaf จะบอกว่ายังไงบ้าง โอเค ready 1 2 3 4 อ่ะ โอ้ว้าวนะฮะget together with friend โอ้มีคนมาช่วยเหลือคุณนะ ถ้าคุณเจอแบกภาระเนี่ย อันนี้มันชัดเจนมากนะ working too hard too many hours the need to balance in life let other help you help problem due to stress ตัวนี้จะบอกว่า let other help you คุณกำลังจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะ get together with friend เนี่ยนะคะ แล้วท่านก็บอกด้วยว่าถ้ามันหนักเกินไปเราต้องหาคนช่วยนะคะ another one pay attention to your work นี่นะฮะ <laughs> มันจริงๆมันก็ชัดนะคุณ ใครที่บอกว่ากำลังยึดติดใน bad habit เนี่ย มีงานอดิเรกที่ไม่ดีนะฮะ หันกลับมา pay attention to your work หันกลับมามุ่งมั่นตั้งใจในการที่เราจะทำมาหากินดีกว่า นะฮะ หันมาตั้งใจในการที่จะ เขาเรียกอะไร อยู่โฟกัสอยู่กับงาน แทนที่จะไปอยู่กับ งานอดิเรกที่มันไม่ดีนะฮะงานอดิเรกที่มันไม่ดีไม่ใช่แค่เรื่องแค่การพนันหรือว่าอย่างอื่นด้วยนะคุณไองานอดิเรกที่ไม่ดีมันหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ทำให้ เราเข้าใกล้จุดมุ่งหมายของเราอะ เอาแบบแค่นี้นะคุณก็น่าจะรู้นะฮะ โอเค another one wow look at this barrier ออกมา you feel something is lack in your life perhaps love money and goal ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดการงานการเงินความรักแล้วก็จุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ หนึ่งดาบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ชัดเจนมันเป็นความชัดเจนเนี่ย มันเป็นชัยชนะมันเป็นความชัดเจนนะคะมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นแบบว่า คำนั้นหายไปเลยคำไทยนะฮะ แต่ก็บอกได้ว่าถึงแม้ว่าคุณรู้สึกขาดอ่ะ ถ้าคุณรู้สึกขาดจุดมุ่งหมายของชีวิต มันขาดไปหมดเลยคุณนะมันขาดทุกอย่างเลยขาดทั้งการเงินด้วยความรักด้วย จุดมุ่งหมายของชีวิตว่าจะไปทางไหนด้วยนะคะหนึ่งดาบออกมาเนี่ยนะก็บอกว่าคุณกำลังที่จะเติบโตไม่ใช่ว่าคุณเด็กนะพลังงานของคุณเนี่ย คุณกำลังที่จะได้ของคุณนี่แหละเพราะว่ามงกุฎมันปักไว้เรียบร้อยแล้วของคุณนะคะ another one hidden secret that would harm you อู้ scope ออกมานะคะ hidden secret that would harm you มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความลับที่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ ซ่อนคุณเอาไว้ก่อน แต่นะจะบอกได้ว่า สิ่งที่คุณยังไม่เห็นน่ะที่ท่านยังซ่อนคุณไว้อะนะคะ มันผลของสิ่งนั้นที่ซ่อนคุณไว้เป็นคือผลของความสำเร็จ สิ่งที่คุณเจอ10ไม้เท้ามาเนี่ยนะคะ มันมีผลสำเร็จเข้ามาแน่นอนถ้าคุณสู้ แล้ว ความสำเร็จครั้งนี้ที่ครูบาอาจารย์ท่านยังซ่อนคุณอยู่ยังไม่ให้คุณรู้เนี่ยก็เพราะมันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เพราะว่าถ้า10ไม้เท้าเนี่ย สังเกตว่าใครที่มาชมคลิปนะ10ไม้เท้าเมื่อไหร่แล้วคุณรอรับของดีตอนปลายทางได้เลยนะคะเพราะว่าบททดสอบของเราหนักไม่เหมือนผู้อื่นหนักสุดๆคือแบกมาสุดๆทำมาสุดๆแล้วก็ยังแบบยังล้มลุกคลุกคลานอยู่นะคะยังไม่เสถียรนะมันก็ยัง 50-50 อยู่ดีมันยังไม่เห็นผลสักทีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็บอกว่าเราเติบโตที่จะไปเอาของของเรานี่แหละแล้วก็บอกได้เลยว่าชัยชนะของคุณมันยิ่งใหญ่มาก10ไม้เท้ามาทีไรเนี่ยภูมิใจตัวเองได้เลยว่าเรามาเพื่อสู้เรามาเพื่อเก็บประสบการณ์ประสบการณ์เนี้ยเราจะสามารถที่จะเอาไป มันไม่มีใครเอาประสบการณ์ครั้งนี้ของเราไปได้อะอันนี้คือประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วของที่คุณจะไปรับมันยิ่งใหญ่มากๆเลย ซ่อนเอาไว้ก่อน hidden secret เนี่ย เป็นการซ่อนเอาไว้เลยนะ ซ่อนเพราะว่าสิ่งที่คุณจะไปรับมันเป็นสิ่งที่ คุณจะ ภูมิใจในตัวเอง คุณจะมีความสุขในการที่ได้รับมา แล้วมันก็ยิ่งใหญ่จนแบบว่ามันสุดท้ายแล้วนะคุณนะ เพราะว่า10ไม้เท้ามันก็สุดท้ายแล้ว มันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะคะ10ไม้เท้ากับ10ดาบเนี่ยคือจบแล้วนะคะเราอันนี้เราผ่านอันนี้แล้วเราก็จะรุ่งโรจน์นะคะทีนี้มันจะไม่มีอะไรที่จะขวางเราได้แล้วนะคะ เพราะเรารู้หมดแล้วนะ10ไม้เท้านี่คือเรารู้หมดแล้วนะคะอ่ะโอเคนะขอปิดท้ายด้วยนะคะปิดท้ายด้วย ไพ่ทาโร่โอเค อ่ะ ชึบ one two three four โอเค มาดูกันนะคะ ready ไป โอ้โห เป็นไงล่ะ เห็นไหม10ไม้เท้ามากับ9เหรียญนะฮะนี่คือผลของที่บอกว่าคุณแบก10เมื่อไหร่แล้วก็ถ้าเราแบก10เมื่อไหร่นะคะคุณ9มาทันทีนะฮะเดี๋ยว10ก็มาไม่ต้องกังวลนะคุณนะนี่ release โอ้โหคุณ อะไรที่มัน50-50อยู่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะว่าคุณยัง50-50คุณยังไม่รู้จะไปทางไหนนะคะเนี่ยบอกได้เลยว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ10ไม้เท้ามาตรงกับ9เหรียญเห็นไหม ถ้านะจะบอกว่า10ไม้เท้ามาตรงกับ9เหรียญเนี่ยแสดงว่านะคะ1คุณมีคนมาช่วยแบกคุณแน่2สิ่งที่คุณ แบกมา10ไม้เท้าเนี่ย เจอ มาทุกอย่างเลยเนี่ยคุณมันทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็สติปัญญาที่แบบว่าล้ำเลิศมากเพราะว่าเราเจอมาหมดแล้วเราได้รับความรู้มาจากบททดสอบของเรามาหมดแล้วเราจะเป็นคนที่เข้มแข็งด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยเพราะว่าเราเจอมาหมดแล้ว แต่คำว่าวนกลับไปนั้นเราเจอมาหมดแล้วนะคือว่ามันก็ เราสามารถที่จะเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมาสร้างสรรค์งานของเราได้ด้วยนะแล้วก็มาช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูดูว่าเป็นนักธุรกิจหญิงนะ9เหรียญเนี่ย ความมั่นคงด้านการเงินด้วยสิ่งที่คุณแบกมาทั้งหมดใน10ไม้เท้าเนี่ย enjoy the fruit of the labor นี่หมายถึงว่าแบกมา10ไม้เท้าสุดแล้วตอนนี้มันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความสุขจากการที่คุณได้แบกแล้วผลกำลังจะมาแล้วในการที่เราสู้มาหนักทำงานหนักคุณกำลังจะรับการตอบแทนนะคะ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันยังไม่มั่นใจคุณยังไม่มั่นใจนะ50-50บอกเลยว่าคุณจะชนะคุณจะสู้ได้นะคะแล้วก็คุณจะได้รับความสำเร็จเพราะ release มา end that release to the new beginning อะไรที่มันยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวมันจะกระจ่างชัดเจนให้คุณเองนะคะ โหนี่ สติปัญญาล้ำเลิศไหมคุณดูดิคะว่าหนึ่งดาบมันปักเอาไว้เห็นไหมมงกุฎเห็นไหมคะที่น้าบอกว่ามันเป็นของของคุณ คุณปักเอาไว้เรียบร้อยแล้วถึงแม้พลังงานตอนนี้มันเพิ่งเป็นพลังงานที่เด็กๆนะเดี๋ยวคุณจะเติบโตไปเป็นพลังงานของ Queen of Swords King of Swords ที่คุณยังแลกเนี่ยที่คุณยังขาดอยู่เนี่ยคุณจะเต็มเพราะว่าพลังงาน Queen เขาเต็มแล้วนะพลังงานความเต็มนะฮะสติปัญญาของคุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างเลยสติปัญญาของคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงการขาดของคุณขาดการงานการเงินแล้วก็การจุดมุ่งหมายในชีวิตนะฮะ และด้วยที่พอมัน คุณจะเต็มแบบว่าเต็มแบบทุกอย่างอะคุณเพราะว่าเป็นพลังงานจากเด็กมาเป็น Queen of Queen of Swords King of Swords นะฮะรู้สึกว่าจะ โอเคไปต่ออีกนิดนะคะไปนี่นะฮะโอ้โหคุณสองใบนี้มาเหมือนกันเลย จะบอกว่าความลับของความสำเร็จนะความลับความสำเร็จคือคุณจะต้อง take action แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเมื่อคุณ take action ในการที่คุณจะสู้อย่างน้อยที่น้าบอกไปอันนี้นะศีล5ข้อนะถ้ารักษาได้คุณก็จะปลดปล่อยเลยสติปัญญามาเลยนะคุณนะฮะนี่สมาธิมานะฮะศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมคุณนะฮะศีลมาศีลครบนะสมาธิมาปัญญาเกิดแล้วคุณจะสามารถที่จะรู้หนทางในการที่คุณจะต่อสู้ในทางทิศทางใดในชีวิตของคุณที่คุณเจอปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็ด้วยเมื่อคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอันนี้คือ hidden secret that will harm you เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นไปได้ที่มันเป็นความลับเลยที่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วคุณก็จะชนะ วันนี้มันมีสิ่งที่อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องลงมือทำและความมุ่งมั่นตั้งใจคือเราต้องไม่กลัวกับปัญหาถึงแม้เราจะต้องเจอนะวันนี้ถ้าคุณไปเจอคลิปนะคุณวันนี้คุณ พอเข้ามาแล้วคุณมาเช็คพลังงานเนี่ยเจอแน่10ไม้เท้าเนี่ยแต่บอกได้เลยว่าผลของการที่คุณจะได้ เจอศึกหนักคุณก็จะรับของใหญ่ด้วยเหมือนกัน กล้าที่จะสู้ take action ในปัญหาที่เราเจออยู่ณปัจจุบันอย่างที่นะบอกว่า เอาแค่ปัจจุบันเอาแค่วันนี้ถึงแม้วันนี้มันคุณจะเป็น10ไม้เท้านะแต่บอกได้เลยว่า สุดท้าย10ไม้เท้าของคุณจะกลายเป็น9เหรียญ ความภาคภูมิใจในการที่คุณสามารถที่จะผ่านบททดสอบของคุณได้ผ่านปัญหาหนักๆของคุณได้นะคะ เงินการงานการเงินนะแล้วก็ความสุข release แล้วจบตัวเก่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะจบสถานการณ์เก่ามีสถานการณ์ใหม่เกิดขึ้นมานะคะสิ่งใดที่ไม่เป็นของของคุณเงินงานความรักนะคะจุดมุ่งหมายที่เป็นของของคุณมันเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำเพราะว่าปักมันก็จีบอกว่าคุณเอามงกุฎมาใส่ของคุณไว้เรียบร้อยแล้วจากพลังงานเด็กๆคุณจะเติบโตไปเป็นพลังงานของ Queen King เอามงกุฎของคุณมาใส่ได้ด้วยความภาคภูมิใจเพราะฉันเต็มแล้วฉันทำได้สำเร็จแล้วนะคะไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่อธิบายแน่ ต้องเชื่อมั่นและต้องกล้าที่จะ take action อย่างที่นะบอกว่าปัญหาน่ะบททดสอบน่ะมีเอาไว้แก้มีเอาไว้สู้นะไม่ใช่มีเอาไว้ถอยถ้าเรา คิดอย่างเดียวว่าเราจะตั้งใจทำให้มันสำเร็จให้ได้ เพียงแค่คิดเราก็สำเร็จแล้ว บางคนที่เขาเจอบททดสอบมาอย่างที่บอกว่าบางคนเจอบททดสอบมาคิดไม่ได้ อันนี้แค่คิดเขายังคิดไม่ได้เลยคุณ แสดงว่าเขาโดนหนัก คนที่ ถึงเวลาที่จะประสบความสำเร็จเขาจะคิดได้ว่าปัญหาน่ะมีไว้แก้ มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะสร้างปัญหามาให้เราแก้ไม่ได้ นะคะ นี่คือคนที่เขาจะผ่านบททดสอบ เขาจะคิดแบบนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไม่ต้องไปไกลมากนะ ก็คืออยากเช็คพลังงานให้คุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะ สิ่งใดที่ คุณยังกลัวและกังวลอยู่ มันจะผ่านไปได้อย่างดีอย่างแน่นอนนะคะแต่ก็ต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ สู้อย่าท้ออย่าถอยนะคะในวันนี้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ขอดูหนึ่งใบของคำแนะนำนะคะ โอเคคำเดียวเลย โอ้โหคินชัดเจนมากคุณนะคะ stuck in lack นะคะตัวนี้นะคะ แล้วดูสิคะว่าไพ่ใบสุดท้ายของข้างหลังออกมานะ อันนี้ใบแถมนะคะ Stuck in fear. You are thinking of the thing that could go wrong, but what about all the thing that could go right? Make a paradigm shift in your thinking and take inspiration action anyway. โอ้โหคุณ อันนี้ชัดมาก อย่างที่เมื่อกี้บอกไป คุณจะผ่านได้ถ้าคุณ take action แล้วก็ไม่กลัว Stuck in fear เนี่ยเป็นเพราะว่า มันเจอบททดสอบที่เราต้องแบกมานานแล้ว แล้วมันก็ยังไม่เห็นหนทาง พอมันยังไม่เห็นหนทางเนี่ยคุณยังไม่เห็นความกระจ่าง ว่ามันจะไปต่อยังไง แต่นะก็บอกแล้วว่ามันชัดเจนมากว่าไพ่โรที่2เนี่ยบอกคุณเลยว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน ปัญหาที่คุณเจออยู่ 50-50 คุณยังคลุมเครืออยู่ มันจะ จบแล้วมันก็จะกระจ่างขึ้นมานะ พอกระจ่างเสร็จแล้วมันมาจากผลของการ take action ถ้าคุณกล้าที่จะ สู้ คุณไม่ท้อไม่ถอย พลังงานแค่นี้แหละคุณจะสามารถที่จะ สำเร็จในทุกๆอย่าง เพราะว่าถ้าความคิดมาบล็อกเราก่อนเนี่ยแม้อย่างที่เราบอกว่าความคิดเนี่ยที่มาบล็อกเราว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอน อันนี้คือบล็อกแล้วคนที่ไม่สามารถที่คนที่จะไม่ประสบความสำเร็จคือคนที่เขามีความคิดที่ negative คือบล็อกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่คนที่เขาจะสำเร็จเขาจะรู้เลยว่าปัญหาทุกอย่างมีไว้แก้ นะคะ แค่เราตั้งใจเท่านั้นแหละเราก็สำเร็จแล้วนะคะสำเร็จไปครึ่งเลยนะคะ อันนี้ take inspiration action anyway มันถึงมันจะ 50-50 เรายังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นไปทางไหน แต่ว่ามันเป็นความคิดที่ดีเนี่ย ก็กล้าที่จะเชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะคะ Deplete ตัวนี้ you are over giving and not taking enough time to rest and rejuvenate. Re-evaluate your relationship and communication. No, forgive me. Reevaluate your relationship and commit to you.
Or you may soon risk your health and deteriorating in some way นะคะอันนี้โหอันนี้ก็ชัดเจนมากคุณ ต้องขอบอกเลยว่า10ไม้เท้าเนี่ยนะคะคุณ อย่างที่เราจะสังเกต ว่า คุณเป็นคนที่ ทำให้ผู้อื่น แบกให้ผู้อื่น แล้ว แค่เราเจอปัญหาทุกอย่างเรายังคิดเลยว่า เราจะทำยังไง คือคุณไม่ยอมบอกคนอื่นน่ะ คุณรับไว้แบกไว้คนเดียว เพื่อที่จะให้คนอื่นเขามีความสุข คุณแบกของคุณไว้คนเดียว ท่านบอกว่ามันแย่นะ ถ้าเราทำแบบนี้เพราะว่าเนี่ย get together with friend เนี่ย ถ้าเราเจอปัญหาหนักๆเนี่ย เราสามารถที่จะบอกครอบครัวเราได้นะ บอกพูดกับคุณนะ พูดแล้วก็เปิดเผยออกไป communication clearly ด้วยเหมือนกันหนึ่งดาบก็คือการพูดอย่างชัดเจนว่าเราเจอปัญหาอยู่อย่างนี้นะเราเป็นแบบนี้นะ พูดกับคนรักของคุณก็ได้ พูดกับเพื่อนรักของคุณก็ได้นะคะ เขาเดี๋ยวคุณจะมีคนมาช่วยแหละนะ บอกเลยคุณจะมีคนมาช่วย แต่อันนี้มันหมายถึงว่า personality ของคุณเนี่ยคือบุคลิกของคุณเนี่ยแน่นอนเลยคุณเป็นคนที่แบกรับภาระโดยที่ไม่บอกใคร มันทำให้เราเครียดและกังวลแล้วมันก็หนักไปเนี่ยตัวเนี้ยเห็นแบบhealth problem due to stress เนี่ยอันนี้เลยตัวเนี้ยเหมือนกันเลย แบกมากๆ โดยที่แบบว่าไม่ให้ใครเข้ามาช่วยเหลือเลย หรือก็ไม่พูดออกไปเลยเนี่ย คนที่เก็บอาจจะเป็นเก็บความลับตัวนี้เลยก็ได้ นี่ตัวนี้ชัดเจนมากมากๆเลยตัวนี้นะ เป็นคนที่เก็บความลับ เป็นคนที่ไม่ยอมบอกผู้อื่นเลยว่าเราเจอปัญหาอะไร อันนี้ก็อันตราย นะคะการพูดออกไปเป็นการระบายออกไปเขาอย่าไปกลัวว่าใครจะตัดสินเรา เราพูดในความรู้สึกว่าช่วยเหลือตัวเราเองด้วยเนี่ยคุณแบบว่าเราเครียดเนี่ยพูดบางทีพูดกันพูดหน้ากระจกก็ดีนะคุณหรือพูดกับพระพุทธรูป รูปกับเสร็จพูดกับเสร็จพ่อเนี่ยพูดออกไปเลยไปนั่งหน้าแล้วก็ไปบนอยู่เนี่ยได้นะคุณทำแบบเนี้ยเราสบายใจด้วย ถ้าคุณคิดว่า ใครก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณได้นะคุณก็พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดกับเสร็จพ่อไปนั่งอยู่ข้างหน้าหิ้งพระนะคุณแล้วก็บอกท่าน มีคนหลายคนทำนะคุณเพราะว่าเพื่อนๆนะที่เขาเจอปัญหาเนี่ยเวลาที่นะไปฟัง story ของเขาไปฟังเรื่องของเขาว่าเขาหาทางออกยังไงเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นแบบช่วงโควิดเนี่ยนะทุกอย่างแบบ shutdown หมดเลยมันไม่มีใครที่จะเจอใครได้ เขาเจอปัญหาทุกอย่างเลยนะค่าเช่าไม่มีจ่ายต้องมาอยู่วัด แต่ต้องรักษาห้องไว้จะทำยังไงดีนะก็มานั่งกวาดใบไม้ไปแล้วก็ไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าเสร็จพ่อนะหน้าพระพุทธรูปนะฮะแล้วก็นั่งร้องไห้ไปสุดท้ายคุณรู้ไหมว่าเงินก้อนสุดท้ายที่จะต้องจ่ายค่าเช่าเขาก็ตัดสินใจมันต้องจ่ายเพราะมันต้องเก็บห้องไว้ใช่ไหมฮะ ก็เก็บห้องไว้แต่สุดท้ายเงินของรัฐบาลก็เข้ามาเป๊ะเดะตอนที่เขาตัดสินใจว่าตายเป็นตาย สุดท้ายแล้วตายเป็นตายไม่รู้แหละนะเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดก็ลูกตอนนี้ลูกต้องตัดแล้วก็ตายเป็นตายปุ๊บนะฮะเขาตัดสินใจเอาเงินจ่ายค่าเช่าของเขาเพราะมันจะต้องตั้งอยู่ต่อไปคุณนะจ่ายเสร็จนะไม่มีเงินเหลือในแบงก์แล้วเงินของรัฐบาลเข้าเป๊ะเดะพอดี เงินของรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพอดี นี่แหละคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะ สิ่งที่เราเก็บเนี่ยความลับที่เราเก็บมันทำให้เราปวดหัวทำให้เรากังวล ถ้าเราได้พูดออกมันจะดีมากมากเลย ถึงได้ว่าถ้าคุณคิดว่าไม่มีใครที่คุณจะฟังได้แล้ว ก็นั่งหน้าเสร็จพ่อได้เลย นั่งหน้าพระพุทธรูปเนี่ยแล้วก็พูดเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นึกถึงท่านผู้ใดที่ท่านฟังแล้วให้ท่านฟังคุณนะคุณ แล้วท่านได้ยินเสียงที่คุณพูดนะ แล้วคุณจะสบายใจด้วยนะฮะนี่แหละคุณทำแบบนี้นะทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่พูดใครได้นะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะมีเพื่อนรัก ครอบครัวที่คุณรัก แล้วคุณสามารถจะพูดกับเขาได้พูดคุณ อันนี้จะทำให้เรา สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นด้วยนะ แล้วเราสามารถที่จะเป็นพอสุขภาพร่างกายเราดีและเข้มแข็งเนี่ย เราสามารถที่จะสู้ต่อได้ด้วยนะทำแบบนี้นะคุณ โอเค นี่คือคำแนะนำนะคะ อย่ากลัวนะอย่ากลัวในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น1ทำในปัจจุบันให้ดีที่สุด2นะคะ3ถ้าเรามีปัญหาใด ๆ ที่เราเจออยู่ณตอนนี้ บอกใครไม่ได้ ไปนั่งหน้าพระพุทธรูป ไปนั่งหน้าหิ้งพระนะคุณนะ บอกออกไปเลย คุยกับท่าน ถ้าคุณมีเพื่อนรัก ครอบครัวที่รักบอกสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ เราก็จะเขาเรียกเราก็จะสามารถที่จะสู้กับเพื่อที่จะปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาได้อีก เพราะเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาได้นะฮะนะขออนุญาตปุ๊บนะคะเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าตัวเองลงอารมณ์หนักนิดนึงก็จะพยายามให้ตัด ออกไปเร็วนิดนึงนะ โอเคปะเดี๋ยวนะไปผ่อนคลายของนะก่อนนะคะ เดี๋ยวนะกลับมาใหม่นะคะ โอเค นี่คือพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ สู้ๆนะคะไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ก็กราบขอบคุณมากๆที่มารับชมรับฟังคลิปของณในวันนี้นะคะ พรใดอันประเสริฐที่ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะขอให้พรนั้นสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาถึงคุณนะการระบาดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ สุขสมหวังสมความปรารถนาทุกการเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันนะคะ มีวันที่ดีและสดใสนะคะ ปลอดภัยนะคะเข้มแข็งเข้มแข็งนะคะ ปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้สู้ค่ะคุณนะบททดสอบหนัก ของที่คุณจะได้รับมาก็ต้องเป็นของที่หนักแล้วก็ของที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ Love you love you all นะคะ โอ้ยถ้าชอบถ้าตรงเมตตานะด้วยนะคะ กดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะคะ Love you love you all ค่ะ see you next time บ๊ายบายค่ะ